สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์มณิษฐ์เมืองทองธานีอีกเช่นเคย ครับทุกท่านครับ วันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปชม พระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน นะครับ นอกจากพาชม หลวงปู่ไข่แล้ว ผมขออนุญาตเล่าประวัติโดยย่อของหลวงปู่ไข่ให้ทุกท่านได้ รับทราบด้วยครับ เรา มาชมหลวงปู่ไข่และ รับชมประวัติโดยย่อกันครับ ครับทุกท่านครับ ตามที่ผมได้กล่าวมาว่า จะ เล่าประวัติหลวงปู่ไข่ ให้ทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้ครับ ท่านหลวงปู่ไข่เกิดเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2402 ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่เปี่ยมไปด้วย ความสามารถในทางวิปัสสนากรรมฐาน ท่านสามารถรู้เห็นเหตุการณ์ ต่างๆได้ล่วงหน้าได้ดี และนอกจากนั้นท่านยัง เป็นพระที่มีชื่อเสียงทางเทศนาอีกต่างหาก ครับขณะที่ผมเล่าประวัติคร่าวๆนี้อยากให้ท่านได้ชมเนื้อพระความสวยงามของรูปพระหลวงปู่ไข่ไปเรื่อยๆครับ ครับหลวงปู่ไข่เมื่อกี้ผม ข้ามมาหลวงปู่ไข่นั้นครับ ท่านหลวงปู่ไข่อินทสโลนั้น ท่านอยู่วัดบพิตรพิมุขวรวิหาร หรือพวกเรารู้อีก ติดปากว่าวัดเชิงเลนนั่นเอง นะครับ ครับหลวงปู่ไข่นั้นจะมีอยู่3พิมพ์ นะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางและพิมพ์เล็กนะครับ ที่ท่านชมอยู่นี้นะครับเป็น พิมพ์ใหญ่ นะครับ เนื้อผงคุกรัก นะครับ เห็นไหมครับความสวยงาม ขององค์พระด้านหน้านะครับ ซึ่งจะ ปิดทอง นะครับ มีทองนะครับ เป็นทองแท้ นะครับ แล้วก็ลงรักนะครับที่ มีความสวยงามมากนะครับ ครับนี่คือด้านหน้า ทีนี้ทุกท่านลองมาชมด้านหลัง ขององค์พระนะครับ ครับทุกท่านเห็นไหมครับ ด้านหลังนั้นนะครับ จะ มียันต์ 4 ทิศ นะครับ ยันต์ 4 ทิศนี้ซึ่งท่านเองนะครับ ได้ลงอักขระด้วย มือของท่านเองนะครับ ก็จะมีคำว่า มะอะอุเขียนเอาไว้ด้วยนะครับ มะอะอุนี้นะครับถ้าว่าไปแล้วก็ประกอบด้วยนะครับ แคล้วคลาด อยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม นั่นเองนะครับ และระยะหลังๆนี้นะครับ ก็มีคนเอาไป นะครับทำเป็นแก้ ดวงตกด้วยนะครับนี่คือ พุทธคุณ ของหลวงปู่ไข่ นะครับ และก็มีอีก พิมพ์หนึ่งนะครับที่พิมพ์ทำจากบล็อกก็มียันสี่ทิศเช่นเดียวกัน นะครับดูนะครับ แต่พิมพ์นี้ จะเป็นพิมพ์หลังนูน พิมพ์หลังนูนนี้นะครับ ทำจากบล็อกครับ ทำจากบล็อก แต่ก็เป็น พิมพ์ยันสี่ทิศเช่นเดียวกัน นะครับ องค์ที่ให้ผมดูครั้งแรกนั้นนะครับเป็น พิมพ์ที่ท่านลงอักขระด้วยมือของท่านเอง นะครับทุกท่านให้สังเกตนะครับ ครับที่กำลังหยิบให้ดูนี้นะครับ เป็น พิมพ์ที่ ท่านลงอักขระ ยันมะอุอะด้วยมือของท่านเองเห็นไหมครับข้อสังเกตก็คือ1จะมีความประณีตเรียบร้อยนะครับไม่เหมือนกับหลังนูนนะครับเห็นไหมครับมะอุอะนะครับ มะอุอะนั้นก็คือ นะครับอยู่ยงคงกระพัน เมตตามหานิยม นะครับก็ ไปไหนนะครับก็ถ้ามีไว้ก็พกพาติดตัวไปด้วยนะครับอันนี้คือ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ครับครั้งหน้า ผมจะเล่าประวัติ หลวงปู่ไข่โดยย่ออีกสักครั้งหนึ่งวันนี้ถ้าจะเล่าก็เนื่องจากหมดเวลาเสียก่อนนะครับต้อง ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและขอยุติเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ